อันดับโลกล่าสุดวอลเลย์บอลหญิงอาเซียนก่อนลุยศึกลูกยางซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า ที่โคราช ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย เตรียมแข่งขันรายการศึกลูกยางซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า ซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์แรกที่ศูนย์การค้าเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด โคราช จังหวัดนครราชสีมาประเทศไทย ช่วงระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยในปีนี้ถือเป็นการจัดการแข่งขันครั้งที่ ห้า ซึ่งรูปแบบการแข่งขันจะเป็นแบบพบกันหมดสี่ชาติประกอบด้วยแชมป์เก่าไทย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์และเวียดนาม ซึ่งก่อนการแข่งขันเราลองไปดูอันดับโลกของทุกชาติในอาเซียน จากการประกาศอันดับคะแนนล่าสุดของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ เอฟ ไอ วี บี กัน อันดับโลกวอลเลย์บอลหญิงชาติอาเซียนของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ เอฟ ไอ วี บี อันดับ ยี่สิบ ไทย หนึ่งร้อยหกสิบจุดสี่สอง คะแนน อันดับ ยี่สิบเจ็ด เวียดนาม หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง คะแนน อันดับ สี่สิบเจ็ด ฟิลิปปินส์ เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด คะแนน อันดับ ห้าสิบ อินโดนีเซีย ห้าสิบแปดจุดศูนย์สาม คะแนน อันดับ หกสิบเอ็ด สิงคโปร์ สามสิบเก้าจุดสี่เจ็ด คะแนน ไม่ได้เข้าร่วมแข่งขัน อันดับ ศูนย์ กัมพูชา ศูนย์ คะแนน ไม่ได้เข้าร่วมแข่งขัน สำหรับแฟนๆ สามารถรับชมและเชียร์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในรายการวอลเลย์บอลซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์แรกได้ทุกนัดผ่านทางการถ่ายทอดสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ทุกเกม สองโปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์แรกพร้อมช่องถ่ายทอดสด ประกาศ สิบสี่ รายชื่อวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย สู้ศึกซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า สนามแรก เปิดชื่อน้องใหม่ เอฟ ไอ วี บี เผยหนึ่งทีมได้สิทธิ์แข่งวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบหก